ทีมข่าวแม่จันนิวออนไลน์ได้รับร้องเรียนจาก เพจแม่จันนิวออนไลน์ว่ามีการบุกรุกที่ป่าสงวนบริเวณพื้นที่ บ้านนาปงหมู่ 8 ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ทีมข่าวแม่จันนิวออนไลน์จึงได้มาตรวจสอบ ครับทีมข่าวแม่จันนิวออนไลน์ได้รับร้องเรียนจากลูกเพจแม่จันนิวออนไลน์ว่ามีการบุกรุกที่ป่าสงวน ทีมข่าวแม่จันนิวออนไลน์จึงได้ออกมาสำรวจบริเวณพื้นที่ หมู่บ้านนาปง หมู่ 8 ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ทีมข่าวแม่จันนิวออนไลน์จึงได้มาตรวจสอบ ว่ามีเหตุการณ์จริงหรือไม่ บริเวณนี้ได้มีรถบรรทุกขนดิน หลายสิบคันเข้าออกไม่ทราบว่าบ่อดิน ได้มีการดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบได้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ทีมข่าวแม่จันนิวออนไลน์ได้ลงพื้นที่บ้านนาปงหมู่ 8 ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย หลังจากได้รับร้องเรียน ว่ามีการบุกรุกที่ป่าสงวน ในพื้นที่ ทางทีมข่าว จึงเข้ามาตรวจสอบ พื้นที่ดังกล่าว